สวัสดีครับพบกับผมมานพินและ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้ก็แนะนำวิธีการต่อรถนะครับ อยู่ที่ องค์พระปฐมเจดีย์นะครับ ฝั่งที่อยู่กับ ทางรถไฟก็สถานีรถไฟนะครับ นี่ฮะตรงนี้สถานีรถไฟครับ ถนนรถไฟในเส้นนี้ นู่นนะครับ ถ้าใครมาเดินทางมาถึงตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ จะต่อรถไป รถ บี ที เอส นะครับ จะไปเข้า บี ที เอส จะมีคันนี้ไปถึงสถานีบางหว้านะครับ วิ่งสายเก่ากรุงเทพนครปฐมเนี่ย บางแคแปดสามท่าพระเนี่ยเข้า บี ที เอส อ่าแล้วก็เข้าวัดไร่ขิงด้วย บี ที เอส บางหว้าสิบนะครับ แล้วก็ถ้าไปทางเส้นวัดไร่ขิงอะไรเงี้ยจะสิบห้าครับ ตรงนี้จุดสังเกตอีกอย่างก็ ธนาคารกรุงไทยครับ แล้วตรงนู้นเป็นแบงก์ไทยพาณิชย์ อ่านี่ครับกรุงเทพนครปฐม แปดสามนะครับ นะครับก็ ด้านนู้นก็จะมีรถร่วมไป สมุทรสาครไปวัดไร่ขิงไปอะไรนี่เจ็ดแปดอันนี้กรุงเทพดำเนิน นะฮะด้านนู้นก็จะมี รถตู้ไปกรุงเทพด้วยนะครับถ้าเกิด ใครจะเข้าสายใต้ใหม่นะฮะ อ้อมน้อย บี ที เอส บางหว้าสิบวัดไร่ขิง เทียนดัดอ้อมใหญ่ บี ที เอส สิบห้า นู่นเป็นรถกรุงเทพนครปฐมสายใหม่ ข้างในตัวรถนะครับ นี่ครับก็รถไป บี ที เอส ครับ เป็นแบบปอดสองนะครับ เย็นมั่งไม่เย็นมั่งแล้วแต่คัน